ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะคะ อร่อยมาก จะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ แต่ว่าถ้ามันสุกมันก็จะหวานมากนะคะ แต่ถ้ามันไม่สุกมันก็อมเปรี้ยวอมหวานนะพี่น้องจ๋า ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้คงจะสามโล ลูกนั้นคงจะสองโลสองโลนะคะ เออ ลูกสวยๆ กูรูก็จะเก็บไปไว้เนาะ ก็คงไม่ได้ขาย คงจะแจก เพราะมันอร่อย ก็ยังไม่ต้องขาย ต้องเอาไปแจกก่อน ต่อไปมันมีลูกอีก เราจะได้ขายเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บให้หมดนะคะ ตรงโน้นอีกนะคะ กูรูยังเก็บไม่หมด พันธุ์ขาวแตงกวาเมล็ดในไม่มีเลยนะคะ ทุกลูกไม่มีเมล็ดใน เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะที่เราได้กินมันนะคะ รุ่นแรกก็มีห้าหกลูก รุ่นสองมีเยอะมาก ช่วงหน้าแล้ง อันนี้ช่วงหน้าฝนมียี่สิบกว่าลูก แต่เราก็เอาไปกินบ้างแล้ว แล้วก็มันร่วง แล้วก็ไม่รู้มันไปทางไหนอีกสองสามลูก นี่นะคะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเก็บให้หมดก่อนนะคะพี่น้องจ๋า แตงกวาเอ้ย ส้มโอ พันธุ์ขาวแตงกวาเนาะ จะอร่อยมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ